สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อยตุ๊กตาพาฝัน โอ้ย อากาศดีขนาดค่ะ เอื้อยก็ออกไปข้างนอกก็เข้าบ้านมาเมื่อกี้ มา ไปยันส่งหนังสือพิมพ์เรียบร้อยแล้วจ้ะ มาเด้อจ้ะเด้อ มา วันนี้ก็มาต้มกาแฟแล้วก็เลยพามาอัน นี่ค่ะ พามากินกาแฟเนาะค่ะเนาะ โอ้ย หอมขนาดค่ะ พามากินกาแฟอยู่นำสวนหลังเฮือนค่ะ อันนี้มันเป็นตอนอันเที่ยง เที่ยงกว่าแล้วเด้อค่ะ มา เอื้อยนภามากินกับกาแฟ พาฮูบกาแฟก่อนแม่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งอัน กีบดอกไม้บินว่อนเลยค่ะ ว้าย มีแฮง มีแฮงเด้อจ้ะเด้อ ชื่นใจค่ะ กีบดอกไม้บินเพราะว่าลมพัดเนาะค่ะเนาะ ลมพัด ลมก็พัดเบาๆ เนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ล่วงไปตามกาลเวลาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง นั่น นั่งจบเจียก็แม่นเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้สีชมพูค่ะ อยู่อันข้างเฮือนเอื้อย แล้วก็หลังสวนเอื้อย หลังสวนนำสนามหญ้าเต็มเลยค่ะนี่ สีชมพูงามตาเด้อค่ะ สดชื่น มา เอื้อยนภากินกาแฟแล้วเอื้อยนภามากินกับอันนี้ค่ะ ขนมปังใส่บรีเนาะค่ะเนาะ บรีก็คือชีสนะคะ ชีส แต่ว่าเพิ่นมีการทำอีกวิธีหนึ่ง กินขนมปังกับบรีกับเอื้อย แซ่บจ้ะ มีแฮง มีแฮง แซ่บเด้อค่ะ ฮัลโหล เพื่อนบ้านเพิ่นเอาอันสัตว์เลี้ยงไปอันย่างค่ะ เพิ่นก็เฟรนลี่ค่ะ เซฮัลโหลทุกเทื่อ อ๋อ ลม บ่ได้เว้าเพราะว่า แต่อาหารเต็มปากเนาะจ้ะเนาะ ดอกไม้ เบิ่งอันลม หมดแล้วค่ะ กาแฟกับขนมปังกับบรี แซ่บไปอีกแบบค่ะ ง่ายๆ ก็ตามสไตล์ทางยุโรปเนาะค่ะเนาะ นะว่าง่ายมันก็บ่ง่ายเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าบ้านเราก็กินข้าวแม่นบ่คะ กินข้าว กินบะหมี่ ก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะเนาะ ข้าวเหนียว ข้าวเจ้า ข้าวแต่ก็ว่ากันไป ข้าวต้ม ข้าวเตอ ข้าวผัดเนาะค่ะเนาะ มันมีอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าทางนี้ก็ถ้าน่ะไปเฮ็ดกินข้าวก็ต้องไป อันหุงข้าว นึ่งข้าว อันตะเลยสมาปิว่างั้นน่ะไป แต่ว่าขนมปังเนี่ยมันมีอยู่แล้ว เพราะว่ามันกลับกันเนาะค่ะเนาะ ก็คือว่าหม่องเลอมีเยอะมันก็เป็นธรรมดาแม่นบ่คะ หม่องเลอที่ว่าเฮาคนบ่ค่อยกินมันก็มีน้อย ก็ต้องไปหาเนาะค่ะเนาะ เอ้ยก็ว่ามันก็บ่มา เอ้ย มันก็ง่ายค่ะ ง่ายสำหรับที่ว่าฝั่งเลอมีหลายมันก็ง่ายเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันกินอยู่แล้ว ถ้าบ่มีมันก็บ่ง่ายเนาะค่ะเนาะ ว่ากันตรงๆ แม่นบ่คะ ก็พามานั่งกินอันอยู่นำสวนนี่บ่คะ ไปส่งหนังสือพิมพ์ค่ะ ไปส่งหนังสือพิมพ์กับลูกสาวเด้อค่ะ เอ้ยก็นะ เพิ่นอยากนั่งนำ เพิ่นอยากย่างไปนำ มื้อเช้าเพิ่นก็เลย เอ้ยก็เลยไปหาเพิ่น ก็อยู่บ่ไกลกันนะคะ เพิ่นก็เลยบอกว่า อัน หนูไปนำ เพิ่นบอก ก็เลยพากันย่างไปสองคน ก็อากาศดีเด้อค่ะ อากาศดี แต่ว่ามันก็นำเป็นเสื้อผ้าหน้าร้อนเลยก็บ่ได้ เพราะตอนเอ้ยไปอะมันยังเช้าอยู่เนาะค่ะเนาะ บ่แม่นน่ะเอี่ยม ก็เลยไปค่ะ ก็ไปส่งเพิ่น ไปแล้วพอดีเห็นห่านผัวกับเมียเนาะค่ะเนาะ เพิ่นลงยินน้ำอยู่ สงสัยเพิ่นพัก เพราะว่าเพิ่นออกไข่น่ะค่ะ เพิ่นฟักลูกอะนะ ฟักไข่เพิ่น เอ้ย เพราะว่านับไป เพิ่นนับคร่าวๆ เนาะ เพราะว่าเห็นพ่อห่านเพิ่นก็หูตาไวเด้อค่ะ คนไปเข้าเกอบ่ได้เด้อค่ะ เพิ่นก็ส่งเสียงโวยวายเลยเนาะ ก็นับได้หกหน่วยเถอะ ทีแรกเอ้ยนับ ก็เลยว่า เออ ก็ต่างคนต่างบ่ได้เอามือถือไปค่ะ เพราะว่าเอ้ยลงคลิปแล้วเอ้ยเลยเอาเสื้อไว้นำเฮือนซี้นะคะ เพราะว่าถ้าคลิปยาวนี่มันบ่ได้ มันต้องใช้เวลาเนาะค่ะเนาะ เอ้ยก็เลยเอาถิ่มไว้ เพิ่นก็บ่ได้เอาไป เพิ่นเลยถามเอ้ยว่า บ่ได้เอามือถือมาบ่วะ ก็เลย อ้าว เสียดายเนาะ พอดีเพิ่นห่านผัวกับเมียเพิ่นลงไปลอยน้ำยินน่ะค่ะ ลอยน้ำกินอาหงอาหารเนาะค่ะเนาะ ก็ตามว่าล่ะเนาะ ก็เลยพากันไปเบิ่ง ก็ยืนเบิ่งห่างๆ ดอกค่ะ ก็มองข้างแฟลตที่ว่าเอ้ยตุ๊กตาไปส่งหนังสือพิมพ์ผู้เฒ่านั่นแหละ ก็เลยมากันค่ะ ก็ย่างมาแล้วก็เอ้ยก็ต่างคนต่างแยกไปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็มีธุระ เอ้ยก็เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ บัดนี้เอ้ยละคิด เอ้ยละว่า อ้าว ขี้ดายห่าน ไข่ห่านเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ค่อยได้เห็นง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ สำหรับเอ้ยดอกค่ะ เอ้ยว่ามันแปลกดี เพราะไข่เพิ่นก็ลูกเยอะๆ เนาะ สีออก บ่แม่นขาวเนาะค่ะเนาะ เป็นสีคล้ำๆ แม่นบ่คะ สีเทาๆ เอ้ยก็เลยเอาน้องชมพู่ออกไปอีกค่ะ ตักบางเหิงเด้อค่ะ เอ้ยก็มาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ เอ้ยก็ยังบ่แล้ว เอ้ยละ คิดก็น่ะ ก็เลยคิดว่า เออ ไปถ่ายซะก่อน ลางเทื่อเพิ่นเห็นแปลกๆ ดีซี้นะ ลางเทื่อเพิ่นออกลูกก่อน เพิ่นบ่เห็นซ้ำเนาะค่ะเนาะ ไข่ห่าน เอ้ยก็เลยไปค่ะ ไปกับน้องชมพู่ ไปเพิ่นละเข้าหังเพิ่นแล้ว เพิ่นฟักเพิ่น เพิ่นบ่ได้ลุกเด้อค่ะ เฮาไปเฮ็ดแต่เพิ่นก็บ่ได้ ไปเข้าเกอนี่เพิ่นก็ส่งเสียงเลยเด้อค่ะ ว่าอย่ามาเข้าใกล้ฉันเด้อนั่นน่ะ เอ้ยก็เลยไปยืนเบิ่ง ก็เลยถ่ายคลิปไว้หลายคลิปอยู่ดอกค่ะ ก็อิริยาบถเพิ่นเนาะค่ะเนาะ หม่องนอนแน่ หม่องอันนั้นแน่ ผู้ว่าเพิ่นเฝ้าอยู่เนาะค่ะ ผัวกับเมียเนาะค่ะเนาะ เมียก็ฟักไข่ ผัวก็นั่งเฝ้าอยู่ข้างหลังว่าคั่น คนเข้าเกอก็บ่ได้เลยล่ะค่ะ ก็เลยเป็นบรรยากาศครอบครัวของห่านก็แปลกดีเด้อค่ะ ความรักเนาะค่ะเนาะ ความรัก ความฟักไข่เนาะค่ะเนาะ ผู้หนึ่งนั่งฟักไข่ ผู้หนึ่งก็เป็นคนเฝ้า คือเฝ้าบ่เฮือตะเลอมีตะเลอมา ป้องปาย ขนาดนกตัวน้อยๆ ไปเกาะเกอเพิ่นก็ยังน่ะจิกเด้อค่ะ มันโอ้ย ไวค่ะ เอ้ยก็เลยไป เอ้ยก็ไปยืนเบิ่งตั้งบักเหิง ก็เลยมีผู้เฒ่าเพิ่นย่างผ่านมา เพิ่นก็เลยมาคุยนำ ก็เลยใส่ให้เพิ่นฟังว่ามีอยู่หกเบอร์ บ่แม่น เพิ่นว่ามันมีอยู่เก้าเบอร์ เพิ่นบอก <laughs> <laughs> ก็เป็นความรู้ใหม่ค่ะ เอื้อยเพราะว่าหกเบอเนาะ เอื้อยเพิ่นนับไวๆ ซี้นะตอนนั้น เพราะว่าเฮานับแล้ว อาทิตย์นี้นับแล้วว่ามีอยู่เก้าเบอ เพิ่นบอก เก้าเบอก็คงนะแม่นความเพิ่นนั่นล่ะค่ะ ก็เพราะมันฮังบักใหญ่เนาะค่ะเนาะ ก็ถ้าเผื่อเอื้อยไปดูอยู่เนาะค่ะเนาะ ลางเทื่อก็ไปคู่มื้อ ลางเทื่อก็มื้อเว้นมื้อ เอื้อยก็สิพยายามถ่ายไข่ห่านนั้นหื้อเบิ่งค่ะ เอื้อยว่ามันงามตาดี แปลกดีเนาะค่ะ แต่ว่าเฮาก็ไปยุ่งมันเยอะบ่ได้ เพราะว่าพ่อกับแม่เพิ่นหวง ก็บ่ติหรอกค่ะ หวงลูกเนาะค่ะเนาะ เพื่อเพิ่นน่ะฟักออกมาใส่ มันก็น่ะอยู่เหิงอยู่ เพราะว่านั่งบ่มีลุกเลยเด้อค่ะ ผู้เป็นเมียก็ได้ ก็ไปยืนอยู่ตั้งว่าเหิง เอื้อยว่า เพิ่นน่ะบ่ลุกอยู่บ่ จั่งใดถ่าย บ่ลุกค่ะ บ่มีลุก <laughs> มีแต่เอาคอนี่วกไปวกมาแล้วก็นอนเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ติ เพราะว่าอุณหภูมิว่างั้นเถอะปะ มื้อนี้มันเป็นอากาศที่ว่าสดชื่น อากาศดีเด้อค่ะ มื้อนี้อากาศดีดี ลมเบาๆ เนาะค่ะเนาะ มีลมแด่นิดๆ หน่อยๆ แต่ว่ามีแดดออกค่ะ ก็เป็นอากาศดี ถือว่าดีเลยล่ะค่ะ อยู่นำสวนเอื้อยนี่ก็เป็นอากาศที่ว่าสดชื่น อากาศมีความสุขเนาะค่ะเนาะ มานั่งแล้วก็ได้นิดๆ หน่อยๆ ของชีวิตเนาะค่ะเนาะ คันผู้ใดชอบแบบสไตล์เอื้อยตุ๊กตาก็เข้ามาทักทายเด้อจ้ะเด้อ มายกหัวแม่อันโป้มือหื้อเอื้อยแด่ เท่านั้นก็เอื้อยก็ชื่นใจนะคะ คันบ่ทักก็บ่เป็นเต๋อค่ะ เอื้อยบ่ได้เว้าเต๋อ อันนานาจิตตังเด้อจ้ะเด้อ ผ่านก็ผ่านกันมื้อนี้ก็มื้อหน้าก็ทักกันเนาะค่ะเนาะ เพราะมันเป็นระบบ ระบบไปเร็วมาเร็วเนาะค่ะเนาะ มันก็ต้องอันหมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้ค่ะ คนทำคลิปก็หมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้ บ่พ้อกันมื้อนี้ก็อีก 5 ปีก็มาพ้อกันอีกก็ได้คือกันค่ะ มันก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ ลางคนก็เร่งอันวัน เร่งเวลา เร่งอันจำนวนคนดูเนาะค่ะ เฮาก็บ่ว่ากัน เพราะว่าเพิ่นก็อยากให้มันผ่านไปเป็นจุดๆ เนาะค่ะเนาะ อันนี้เข้าใจหมดค่ะ คันเข้ามาทักเอื้อย เอื้อยก็ขอบคุณค่ะ เอื้อยตุ๊กตาพาฝันก็ขอบคุณหลายๆ ถ้าบ่เข้ามาทักก็ขอบคุณคือกันค่ะ เพราะว่าวันข้างหน้าก็ต้องเจอกันอยู่ดีเนาะค่ะเนาะ วันข้างหน้านี่พ้อกันแน่นอนเด้อค่ะ 1 ปีมี 365 วัน หนึ่งในวันของปีนั้นมันก็ต้องเจอกันเนาะค่ะเนาะ คิดแค่นี้ก็ง่ายๆ บ่ต้องไปเยอะ ก็ขอให้มีแต่ความดี ความอันสดชื่นเนาะค่ะเนาะ ความ เพิ่นว่าสิเหลอ อันเอื้อหนุนกันว่างั้นน่ะปะ ไปด้วยกันงามๆ เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เอื้อยก็พามาอันนั่งอันกินกาแฟอยู่นำสวนค่ะ ก็เลยใช้เรื่องอัน ไปถ่ายอันผีห่าน เพิ่นเฝ้า เพิ่นฟักไข่ แต่ว่าบ่ได้เห็นไข่เพิ่น <laughs> กลับมาแล้วไปอีกเด้อค่ะ เอื้อยก็ได้ เอื้อยก็อยากเห็นเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็อยากว่า เออ เพิ่นเห็นนะไข่ออกมาก็มันแปลกตาซี้นะค่ะ แต่ก็บ่เป็นเต๋อค่ะ ก็มื้อหน้าก็เอื้อยก็ไปใหม่ แม่นบ่ค่ะ มาค่ะ อันสบายๆ เนาะค่ะ คุยกันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แบบผ่อนคลายเนาะค่ะเนาะ ก็เพราะว่ามันเป็นอากาศสดชื่น เฮาก็แฮปปี้เด้อค่ะ นั่งข้างนอก มันแดดก็บ่แม่นว่าแดดร้อนจ้าเนาะค่ะเนาะ แดดก็กำลังพอดี แล้วลมมันพัดเบาๆ ซั่นค่ะ อ่ะ เอื้อยก็พามานั่งกินขนมปังอันหมดไปแผ่นหนึ่งแล้วค่ะ อีกแผ่นหนึ่งอะเอื้อยน่ะค่อยๆ กินไปดอก เพราะเอื้อยเคี้ยวอันเร็วบ่ได้ กินเร็วบ่ได้ค่ะ เพราะเอื้อยไปอุดฟันมา ถ้าไปกินเร็วก็อันทรมานตัวเองเนาะค่ะเนาะ ก็ค่อยๆ กิน ค่อยๆ ดื่มไปค่ะ แต่เอื้อยก็นั่งจึ้งอยู่ตามประสาเอื้อยเนี่ยค่ะ จักหน่อยเอื้อยก็น่ะไปทำงานบ้านเอื้อย เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี้ ก็มีเยอะอยู่ค่ะที่น่ะทำกัน แต่ว่ามันเป็นอากาศดีเลย มานั่งจึ้งก่อนเนาะค่ะเนาะ ต่างได้คุยกันแม่นบ่คะ เอาค่ะ ก็หื้อทุกบ้านมีความสุขเนาะค่ะเนาะ กับอันวันใหม่ๆ วันที่สดใสแม่นบ่คะ แล้วเอื้อย Tutaphafan ก็สิบอกว่า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ